สวัสดีครับผมหรือว่า Good morning ผู้คนนะครับผมเช้านี้ผมจะมาทำแพนเค้กนะครับแล้วก็มาทานกันดีกว่านะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทำแพนเค้กแบบง่ายนะครับง่ายมากๆเลยนะใครก็ทำได้เนาะ ก่อนอื่นนะครับตอกไข่ประมาณสองแกนนะครับแตกก็บ่เป็นหยังจ้างมันนะครับเข้าใจได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ใช้แป้งเค้กประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมใครบ่มีแป้งเค้กใช้ all purpose หรือว่าแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะครับผมร่อนก็ได้บ่ร่อนก็ได้เนอะ น้ำตาลแปดสิบกรัมนะครับขอเป็นน้ำตาลทรายขาวเนาะแล้วก็จะเป็นนมนะครับนมธรรมดานี่แหละนมสดรสจืดนะครับแปดสิบกรัมเหมือนกันนะครับแล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ใส่ไปเลยแล้วก็นี่จะเป็นกลิ่นวานิลาใครอยากให้หอมก็ใส่นักหน่อยนะครับ แล้วก็ mix together นะครับก็คือเอาเรากวนให้มันเข้ากันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะถ้ามันเริ่มเข้ากันแล้วนะครับมันก็จะเติมนี่เลยนะครับ oil นะครับหรือว่าเป็นน้ำมันพืชลงไปเลยนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ คนไปเรื่อยจนเนื้อเนียนนะครับแล้วเราก็จะพักแป้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับผม ตั้งกระทะนะครับผมแล้วก็เปิดไฟให้เบาที่สุดเลยนะฮะรอกระทะมันอุ่นๆร้อนๆเราก็จะเริ่มเอาแป้งเราลงไปนะฮะ
这次我真的睡着了。
ประมาณสองนาทีนะครับผมเราจะเห็น a lot of bubble นะครับหรือว่าเราจะหันอ่าฟองอากาศข้างในเยอะมากเลยนะครับมันก็จะกลับด้านนะครับเป็นในห้องสวยเลยทีเดียวเชียวนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับผมเราก็จะมาเตรียมผลไม้ที่เราจะมากินตัวกันในเป็นอ่า breakfast ในวันนี้เป็นอาหารเช้านะครับผมเนอะของผมก็จะมีกีวีนะครับที่อยู่ในตู้เนาะแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่นะครับที่อยู่ในตู้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตใช้อ่า บราวนี่ช็อกโกแลตแท้ของ Bake Again นะครับผมใครอยากได้เดี๋ยวผมจะแจ้งลิงก์ไปให้กันแล้วกันเนาะโอเคนะครับอันนี้เข้มมากเลย <laughs> นะครับก็เลยมาใส่เยอะแต่ใดนะครับผมโอเคมาจัดจานกันดีกว่านะครับผมเอาแพนเค้กระวางลงไปนะครับผมผลไม้เนาะแล้วก็บราวนี่ของเรานะครับผมแล้วก็ใครมีพวกบลูเบอรี่หรือว่าเป็นใบเป็นลูกมอนนะครับหรือว่าจะเป็นราสเบอรี่ก็ใส่ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับผมแค่นี้แหละนะฮะแล้วผมก็จะ on top ด้วยนี่เลยนะครับวานิลาไอศครีมนะครับหรือว่าเป็นไอศครีมวานิลาเนาะ แล้วก็นี่เลยนะครับ พูด honey นะครับหรือว่าน้ำผึ้งใส่ไปเลยนะครับผมแค่นี้แหละครับแพนเค้กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ยังไงก็ขอให้ทุกคนลองทำดูนะครับถ้าใครอยากลองทำดูเนาะ ครับอ่ะ everybody ย่อ